สวัสดีครับ สงครามอิสราเอลกับฮามาสตอนนี้เป็นประเด็นอยู่ก็คือโรงพยาบาล Al Shifa ในขณะที่อิสราเอลต้องการเข้าตรวจค้น อันนี้ก็เพื่อหาอุโมงค์ของฮามาส ส่วนปาเลสไตน์พยายามขวางโดยอ้างมนุษยธรรม และก็อ้างความเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับการคุ้มครองตามสนธิสัญญาเจนีวานะครับ ก็คือไม่สามารถโจมตีโรงพยาบาลได้ อิสราเอลกล่าวหาว่ามีอุโมงค์ของฮามาสในโรงพยาบาล Al Shifa แต่ว่าฮามาสออกมาปฏิเสธ ทางโรงพยาบาลก็ออกมาปฏิเสธนี้เช่นกันนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าอิสราเอลยังไม่ได้เข้าไปโจมตีโรงพยาบาล Al Shifa เป็นแค่การปิดล้อม แล้วก็ส่งคนเข้าไปตรวจค้น แล้วก็พบอาวุธของฮามาสมากมายในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งฮามาสก็บอกว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นคนจัดฉาก มีความพยายามสกัดการตรวจค้นของอิสราเอล โดยใช้ความเป็นโรงพยาบาลนี่แหละครับ มีการเสนอภาพคนเจ็บผู้ป่วยรวมถึงทารก อันนี้ก็เพื่อกดดันนานาชาติให้หยุดอิสราเอล มีการประณามอิสราเอล ความพยายามของฝ่ายปาเลสไตน์ดูเหมือนจะไม่เป็นผลนะครับ อันนี้ถ้าเราพิจารณาการมีอุโมงค์ในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัยของฮามาส เพราะรู้ว่าอิสราเอลไม่กล้าโจมตี ฮามาสต้องทำนี้อยู่แล้วนะครับ และโรงพยาบาล Al Shifa อิสราเอลเป็นคนสร้างให้กับกาซา ฮามาสคงคิดว่าอิสราเอลคงไม่ทำลาย มันมีเหตุผลมากมายนะครับ ที่ฮามาสเนี่ยจะใช้โรงพยาบาล Al Shifa เป็นฐาน อิสราเอลปิดล้อมโรงพยาบาล Al Shifa นี้อยู่นาน ในที่สุดอิสราเอลก็เจอหลุมอุโมงค์ซึ่งก็มีทางลงไปนะครับ อันนี้ถ้าถามผอ.ของโรงพยาบาลว่าอุโมงค์มีไว้ทำไมผอ.ของโรงพยาบาลก็คงตอบไม่ได้เลยครับ ก็เลยพูดว่าอิสราเอลนี่โกหกเรื่องเจออุโมงค์ในโรงพยาบาลทั้งที่มีหลักฐานนะครับ นอกจากนั้นอิสราเอลยังเจอภาพที่กลุ่มฮามาสเนี่ยควบคุมตัวประกันเข้าไปในโรงพยาบาล Al Shifa แล้วก็เจอศพของตัวประกัน แล้วก็มีข่าวว่าเป็นคนไทยนี่รวมอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้อิสราเอลเจออุโมงค์แล้ว แต่ยังไม่กล้าเปิดประตูต้องรอบคอบ อาจจะมีการวางระเบิดไว้ นั่นคือเหตุผลนะครับ ที่อิสราเอลประกาศให้มีการอพยพออกจากโรงพยาบาล Al Shifa อิสราเอลกล่าวว่าได้พบอุโมงค์ใต้โรงพยาบาล Al Shifa ยาว ห้าสิบห้า เมตร ลึก สิบ เมตร มีการถ่ายวิดีโอในการลงไปด้วย ตรงปลายอุโมงค์มีประตูแน่นหนานะครับ แล้วก็เป็นประตูแบบกันระเบิด มีรูที่เอาไว้ใช้ให้อาวุธยิงออกมาได้ด้วย โฆษกของกองกำลังของอิสราเอลนี่กล่าวว่าทางเข้าอุโมงค์ถูกเปิดออก โดยรถไถดินของอิสราเอลนะครับ หน่วยข่าวกรองนี่บอกว่าอุโมงค์จะมีทางแยกออกหลังประตูใหญ่ จะมีห้องควบคุมและก็ห้องสั่งการ แน่นอนว่าต้องมีอุโมงค์ในที่อื่นนอกจากนี้นะครับ อาจจะมีเป็นสิบหรือว่าเป็นร้อย ซึ่งต้องค้นหานี่ต่อไป ตอนนี้สิ่งที่อิสราเอลต้องทำคือ ต้องแสดงให้ชาวโลกเห็นว่าใต้โรงพยาบาล Al Shifa เนี่ยมีอุโมงค์ของฮามาสจริงนะครับ และอิสราเอลต้องพยายามค้นหาตัวประกันที่คาดว่ามีประมาณ สองร้อยสี่สิบ คน การพบอุโมงค์ของอิสราเอลในครั้งนี้อาจทำให้นานาชาติเนี่ยเข้าใจสถานการณ์นี้มากขึ้นในความจำเป็นต้องเข้าตรวจค้นในโรงพยาบาล Al Shifa จากหลักฐานกลุ่มฮามาสได้นำตัวประกันชาวเนปาลหนึ่งคนและก็ชาวไทยหนึ่งคนเข้าไปในโรงพยาบาล Al Shifa นะครับในวันที่เจ็ดตุลาคมแต่ว่าไม่ทราบชื่อของตัวประกันพอภาพนี้ออกมานะครับกลุ่มฮามาสยังไม่ได้โต้ตอบแต่ว่าก่อนหน้านี้ฮามาสบอกว่าเอาตัวประกันเข้าไปในโรงพยาบาล Al Shifa เนี่ยเพื่อเอาไปรักษาตัวนี้เท่านั้นไม่ได้เอาไปกักขังนะครับ มีรายงานจากกาซาออกมาว่ามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งหมื่นสามพัน รายในนี้มีผู้อายุน้อย ห้าพันห้าร้อย รายตั้งแต่ที่อิสราเอลเปิดฉากโจมตีกาซามานะครับดูเหมือนจะพยายามเบี่ยงเบนประเด็นในการค้นพบอุโมงค์ในโรงพยาบาล Al Shifa องค์การอนามัยโลกบอกว่าตอนนี้เขตโรงพยาบาล Al Shifa เนี่ยเป็นเขตอันตรายนี้ไปแล้วเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าฮามาสเป็นคนทำให้โรงพยาบาลเนี่ยเป็นเขตอันตรายนะครับเพราะว่าจงใจใช้โรงพยาบาลมาป้องกันตัวเองจากการโจมตีนอกจากโรงพยาบาลแล้วฮามาสก็ยังใช้โรงเรียนมัสยิดนี่เป็นฐานด้วยนะครับ ในส่วนของการเจรจาปล่อยตัวประกันนั้นตอนนี้กาตาร์กำลังดำเนินการอยู่ร่วมกับสหรัฐอเมริกาการเจรจาปล่อยตัวประกันสองร้อยกว่าคนของอิสราเอลแลกกับนักโทษชาวปาเลสไตน์มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับแม้ว่าฮามาสเนี่ยจะเสนอแลกตัวประกันและต้องมีการหยุดยิงห้าวันถึงแม้ว่าเนทันยาฮูจะดูแข็งกร้าวแต่ว่าตอนนี้ก็มีการประท้วงในอิสราเอลเพื่อให้รัฐบาลของอิสราเอลเนี่ยสนใจเรื่องตัวประกันและก็ยุติสงครามในกาซาด้วยแอดมินคิดว่าท่าทีของอิสราเอลมีโอกาสดูอ่อนลงนะครับเพราะว่าเจอแรงกดดันจากภายในจำใจต้องอ่อนลงแน่ละครับยังมีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนตัวประกันกันซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวประกันที่ฮามาสจับไปเนี่ยเหลืออยู่กี่คนนะครับ การเจรจามีหลายกลุ่มหลักๆก็จะเป็นกาตาร์แต่ก็ไม่ได้ยืนยันว่าการเจรจาจะสำเร็จนะครับเพราะว่าตอนนี้อิสราเอลปฏิเสธทุกข้อเสนอที่ให้มีการหยุดยิงยังตกลงรายละเอียดกันไม่ได้ตอนนี้คนที่มาช่วยฮามาสเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งก่อกวนอิสราเอลทางตอนเหนือนะครับภาพรวมก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายอิสราเอลก็ยังควบคุมสถานการณ์ได้ซึ่งฮิซบอลเลาะห์เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนะครับมีข่าวว่าฮิซบอลเลาะห์มีขีปนาวุธเป็นแสนลูกตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเอาออกมาใช้เช่นเดียวกับอิหร่านนะครับที่บอกว่าจะมีอาสาสมัครที่จะร่วมรบกับอิสราเอลเนี่ยจำนวนสามล้านคนตอนนี้ก็ยังเงียบส่วนกลุ่มฮูตีในเยเมนที่อิหร่านนี่สนับสนุนเช่นกันอันนี้ก็ได้พยายามยิงขีปนาวุธเข้าใส่อิสราเอลแต่ก็ถูกสกัดได้หมดต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับล่าสุดนี้มีข่าวว่ากลุ่มฮูตีได้ยึดเรือขนส่งสินค้าซึ่งก็มีรายงานว่ามีชาวอิสราเอลนี่เป็นเจ้าของแล้วก็จับลูกเรือไว้ประมาณยี่สิบห้าคนเป็นตัวประกันนะครับซึ่งเรือลำนี้เนี่ยเดินทางจากตุรกีจะไปอินเดียผ่านทางทะเลแดงนะครับเพราะว่าฮูตีเนี่ยไม่สามารถส่งคนมาช่วยฮามาสได้ ก็เลยใช้วิธีดักก่อกวนเรือที่คาดว่าจะเป็นของอิสราเอลนี่แทนนะครับแอดมินได้วิเคราะห์ไปแล้วว่ากลุ่มฮูตีเนี่ยจะมาช่วยฮามาสนี่ได้ยากมากเพราะว่าอยู่ไกลฮูตีเคยขอผ่านทางซาอุแต่ก็ไม่ได้นี่อยู่แล้วนะครับก็เลยดักก่อกวนเรือที่ผ่านทางเยเมนนี่แทน ท่าทีของอิสราเอลต่อเรื่องนี้อิสราเอลนี่กล่าวว่ามันเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงระดับโลกและอิสราเอลไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรือดังกล่าวนะครับมันเป็นการก่อการร้ายที่มีอิหร่านนี่หนุนหลังสหรัฐอเมริกาบอกว่าการยึดเรือถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศขอเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวลูกเรือนะครับและสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะปรึกษากับพันธมิตรของสหประชาชาติก่อนว่าจะทำอย่างไรนี่ต่อไปคราวก่อนฮูตียิงโดรนของสหรัฐอเมริกาตกหลายคนคาดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเอาคืนแน่แต่ว่าแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่เอาเรื่องนะครับเพราะมันจะไปสร้างความรุนแรงซ้ำเติมเหตุการณ์อิสราเอลกับฮามาสมาคราวนี้ฮูตียึดเรือแอดมินก็ยังคิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะยังไม่ทำอะไรกับฮูตี คงเจรจาไปก่อนถ้าเรือลำนี้เป็นของอิสราเอลอันนั้นไม่แน่นะครับฮูตีอาจจะโดนอิสราเอลจัดการนี่เป็นแน่แท้แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ เอาจริงๆแอดมินทำข่าวเกี่ยวกับสงครามเนี่ยแอดมินจะมองในแง่ดีเสมอว่าทุกสงครามมันจะไม่เป็นต้นเหตุให้เกิดสงครามใหญ่และแอดมินหวังลึกๆในใจเสมอว่าจะมีการเจรจายุติสงครามกันได้ไม่ว่าจะเป็นสงครามยูเครนสงครามอิสราเอลกับฮามาสหรือแม้แต่สงครามในพม่านะครับเพราะว่าเราเห็นความสูญเสียนี่มากมายและส่วนมากความสูญเสียเกิดขึ้นกับประชาชนหรือว่าทหารชั้นผู้น้อยส่วนตัวใหญ่ๆที่เป็นต้นเหตุเนี่ยส่วนมากก็อยู่กันแบบสบายรอเจรจาต่อรองแล้วก็ไม่เคยเอาผิดกับตัวใหญ่ๆได้บางครั้งเนี่ยรบกันสูญเสียมากมายสุดท้ายตัวใหญ่ๆคุยกันได้เจรจากันจับมือกันปล่อยให้ตัวน้อยๆเนี่ยมองตาปริบๆอันนี้ก็มีนะครับการแสวงหาสันติเนี่ยเป็นงานยากมากในโลกใบนี้ใครจะเป็นเบี้ยใครจะเป็นขุนมาแล้วแต่โชคชะตานะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเป็นเบี้ยโอกาสรอดนี่แทบไม่มีเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเนี่ยมีสถานะเป็นเบี้ยโดยกำเนิดอย่าไปฝักใฝ่ในสงครามอย่าเทใจให้กับเผด็จการเพราะเราไม่มีทางนะครับที่จะเปลี่ยนสถานะตัวเองได้เบี้ยในระบอบประชาธิปไตยดีกว่าเบี้ยในระบอบเผด็จการเยอะอันนี้ดูมาแล้วนะครับ